สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Cosmic Read รายการที่จะพาทุกท่านไปไขรหัสดวงดาว ที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของทุกท่าน ด้วยวิธีแห่งโหราศาสตร์ตะวันตก ในคลิปนี้เราจะมาไขลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละราศี ไม่ว่าจะเป็นนิสัย ความชอบ บุคลิก อาชีพที่เหมาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มรับฟังกันได้เลยครับ
ราศีกันย์ สวัสดีครับทุกคน รอบนี้ถึงตาของราศีกันย์ เจ้าพ่อเจ้าแม่สายเป๊ะ รายละเอียดแน่น ช่างสังเกต จัดระเบียบเก่ง ใครมีเพื่อนกันในชีวิต คุณจะได้ที่ปรึกษาที่เก็บแม้กระทั่งเส้นผมคุณว่าหลุดไปกี่เส้น นิสัยของชาวกันย์คือ รักความเรียบร้อย รักความถูกต้อง รักความสมบูรณ์แบบ และรักการวิจารณ์ด้วยความหวังดี ใครขี้เกียจอยู่ใกล้กัน อาจจะเครียด เพราะเขาจะสังเกตทุกเม็ด แล้วบอกคุณด้วยนะว่า อันนี้แก้ได้ อันนี้ปรับได้ อันนี้ยังไม่ work ความชอบของกันย์คือความชัดเจน รายละเอียดที่ครบถ้วน ของที่วางเป็นระเบียบ เช็คสิ่งเล็กๆ แล้วรู้สึกสบายใจ กันย์ชอบงานที่ได้ใช้สมองคิด วิเคราะห์ แก้ไข หรือได้จัดการอะไรให้ดีขึ้น ไม่ชอบงานมั่วซั่ว ไม่ชอบอะไรไม่เรียบร้อย จุดยืนของกันย์คือ ถ้าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าไม่ดีอย่าทำให้เสียเวลา เพราะความเป๊ะมันฝังอยู่ใน DNA แล้ว ใครทำงานกับกันย์ต้องใจแข็งนิดนึง เพราะคำติคือของฟรีที่เขาแจก เพื่อให้คุณพัฒนาไม่ใช่ให้คุณนอย เรื่องสุขภาพที่กันย์ต้องระวังคือ พวกโรคกระเพาะ ลำไส้ ระบบย่อย เพราะเครียดง่าย วิตกกังวลเก่ง ถ้าเรื่องไม่เรียบร้อยเมื่อไหร่เขาจะคิดเยอะ นอนไม่หลับ ท้องก็จะปั่นป่วนตามไปด้วย อาชีพที่เหมาะกับกันย์คืองานที่ใช้ความละเอียดสูง เช่น นักบัญชี นักวิเคราะห์ นักวิจัย แพทย์ เภสัชกร ครู นักจัดการ หรือแม้แต่งานเขียน งานเอกสาร งานตรวจสอบคุณภาพ ถ้าจะให้กันย์ขายฝันอย่างเดียวโดยไม่มีแผน รองานล่มได้เลย สรุปคือ ถ้าคุณมีเพื่อนกันย์ จงฟังเขาบ้างเวลาติ เพราะเขาหวังดีจริง และถ้าอยากได้ชีวิตที่เป็นระเบียบ ลองให้กันย์จัดตู้เย็นให้ดู แล้วจะรู้ว่ากันย์คือความเนียบและระเบียบตัวแม่ของจักรวาล
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ